ทำอะไรเนี่ย
ออกแบบเสื้อ
ออกแบบเสื้อ
เออ เสื้อทาโร่โทดาก
และอะไรเนี่ย
เนี่ยเป็นรูปจระเข้ตัดผมหน้าม้า เนี่ย ตัดผมหน้าม้า
จระเข้ตัดผมหน้าม้าด้วย
เออ ข้างหลัง อันนี้ข้างหลังท้ายทาโร่โทดากนะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นไอทิวไอ้ฝ้ายทาโร่โทดากไม่มีสาระเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นโอเครู้เรื่องฝากไว้ให้คิด นี่ปะเดี๋ยวพาไปดูเขาออกแบบเสร็จแล้ว
เขาจะออกแบบมันเป็นไงกูนึกไม่ออกเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปดูเลย นี่ แก้ไปแก้มาแล้วก็ได้แบบนี้เลย อันนี้ข้างหน้า อันนี้ข้างหน้า สีแบบ
เฮ้ย
จี๊ดจ๊าดมากอันนี้ข้างหลัง
เฮ้ย เออ
เจ๊จระเข้ใส่แว่นตัดผมหน้าม้าด้วย นี่ โอเครู้เรื่อง ฝากไว้คิด อันนี้แขนสั้น อันนี้แขนยาว แขนยาวจะเป็นสีเขียว เขียวขาว
เฮ้ย ลายล้ำมากเลยอะ
สุด บอกเลย
เขาออกได้ไงวะ
ของแท้เลย
เนี่ยมึงเขียนไปเนี่ยกูดูไม่ออกเลยนะฝ้าย
ดูจากอย่างเงี้ยอะจากอย่างเงี้ย
เออ
เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย โอ้โห สุดจัด สุดจัด โอเค เดี๋ยวรอเสื้อจริงมา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย